ร้องไห้สามวันสามคืนเพราะพี่คนนี้ รู้เจตนาตัวเองดีไม่โกรธแต่เสียใจ นางร้ายหน้าสวยพูดถึงความรู้สึก เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเธอคนนี้กันอย่างดี แน่นอนสำหรับโม อมีนาพินิจเธอเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการครั้งแรกจากการแคสโฆษณาในช่วงอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี และได้เริ่มถ่ายโฆษณาทางทีวีในหลาย ๆ ตัว จนได้มีโอกาสพบกับฝ่ายแคสติ้งของบริษัท อาร์ เอส ในคอนเสิร์ตของปานธนพรจึงชักชวนอามีนา มาเรียนร้องเพลงและถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Girly Berry แต่เธอไม่ได้อยากเป็นนักร้องจนกระทั่งอามีนาได้ไปแคสงาน ทางฝ่ายละครหลังจากนั้นจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ อาร์ เอส มีผลงานละครเรื่องแรกในปี พศ สองห้าสี่ห้า คือเรื่อง ไวรัสเฟรชชี่ รับบทเป็นคิตตี้ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสี่ช่องสาม ล่าสุดจากกรณีโม อมีนา ออกมาพูดเรื่องการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น จนคนในวงการอย่างมดดำคชาภาก็รู้ว่าอ๋อมไม่สบายหนัก พูดคุยกับอ๋อมผ่านไลน์ทุกวันก็มองว่าโม อมีนาไม่สมควรนำเรื่องอ๋อมออกมาพูดเพราะเจ้าตัวเองก็ไม่อยากให้ใครรับรู้มีเพียงพ่อแม่ที่รู้ ส่วนคุณย่าคุณยายซึ่งอยู่ด้วยก็ไม่ทราบเรื่องกลัวกระทบความรู้สึกคนที่บ้าน นอกจากนั้นหนุ่มกรรชัยเองก็ออกมาเตือนโม อมีนาว่าน้องพูดแบบนี้โดนฟ้องได้เลยนะ ถ้าออกมาพูดเรื่องอ๋อมแล้วที่บ้านเขาช็อก เกิดผลกระทบครอบครัวของเขาใครจะรับผิดชอบไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ไม่ควรออกมาพูด ก็พบว่าทัวร์ไปลงไอจีโม อมีนาชุดใหญ่หลังทราบว่าหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์เองก็งงทำไมเอาเรื่องผมไปพูดหมด โดยกองทัพทัวร์เข้าไปต่อว่าโม อมีนาเป็นจำนวนมาก ล่าสุดโม อมีนาได้ออกมาเปิดใจ ประเด็นดังกล่าวผ่านบันเทิงเวิร์กพอยต์เผยว่าหนูก็จะไม่พาดพิงใครเนาะ แต่แค่รู้สึกว่ารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรลงไปเรารู้ตัวเรา โอเคดีกับพี่เราก็พอแล้ว ส่วนคนอื่นใครจะคิดยังไงโมว่าแล้วแต่ความคิดเขา รู้ว่าทำอะไรอยู่โมรู้เจตนาและความรู้สึกของเราเอง จากที่ดราม่าจนทัวร์ลงก็ดูนะ แต่เข้าใจโลกเข้าใจโลกโซเชียลไม่ได้ว่าอะไรใครเลย กระทบกับจิตใจไหมหนูก็พยายามเข้มแข็งแต่ไม่สามารถอธิบาย ให้คนเป็นล้านฟังได้ไม่เป็นไรสักพักเขาคงเลิกสนใจจุดจุดนี้ไปเอง จริงไหมว่าเขาว่าเราร้องไห้สามวันสามคืนเลย เอามาจากไหนก็ร้องค่ะเสียใจแต่เราก็เข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะรู้อะไรแบบนี้ไม่อยากมาเพิ่มประเด็น แถลงอะไรปล่อยให้เรื่องเงียบๆไปก็ได้เพราะหนูรู้ว่าทำอะไรลงไป